สลัดทูน่านะครับนำมาทำเป็นไส้แซนด์วิชยังไงก็อร่อยครับ สูตรนี้จะเพิ่มเติมด้วยไข่ต้ม แถมมากับความ crunchy ของ potato chip หรือมันฝรั่งอบกรอบนั่นเองครับ สำหรับคนที่ชอบหวานนะครับจะตัดรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยหรือน้ำผึ้งก็ได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าอยากได้เนื้อสัมผัสของทูน่านะครับคนแค่เบาๆก็พอครับสำหรับไข่ต้มนะครับ เราจะไม่หั่นละเอียดมากครับ และสำหรับขนมปังนะครับ สูตรนี้สำคัญมากครับพลเลือกเป็นตัวขนมปังรอยัลธัญพืชข้าวงอกครับ เพราะว่าเขามีธัญพืชถึง 7 ชนิดนะครับ และเวลาที่เรากัดลงไปเนี่ยเราจะได้เนื้อสัมผัสที่แตกต่างด้วยครับ ตรงนี้นะครับแล้วแต่เลยครับ บางคนอยากจะได้ความนุ่มก็ไม่ต้องปิ้ง แต่ถ้าเผื่ออยากจะได้ผิวที่กรอบเล็กน้อยนะครับ ก็นำไปปิ้งครับ และสิ่งที่ทำให้เมนูนี้มีความแตกต่าง นั่นก็คือมันฝรั่งอบกรอบครับ เราก็จะได้แซนด์วิชชิ้นใหญ่ๆทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ ไอเดียของการใส่มันฝรั่งอบกรอบนะครับอยู่ด้านในมาจากที่ส่วนมากคนมักจะชอบเสิร์ฟมันฝรั่งอบกรอบมากับแซนด์วิชนะครับพลก็เลยลองเปิดขนมปังวางมันฝรั่งลงไปอยู่ด้านในนะครับแล้วลองรับประทานดูปรากฏว่าได้รสชาติและก็เนื้อสัมผัสที่แตกต่างอย่างน่าสนใจมากทีเดียวครับ